คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับคนล่าไพ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรนะครับ หรือว่าผลไม้นะครับ แก้ง่วง แก้อ่อนเพลียนะครับ นั่นก็คือหมากค้อนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นหมากค้อเด้อพี่น้องนะครับ หรือว่าบางพื้นที่เพิ่นอาจจะเอิ้นตะค้อนะครับ เป็นผลไม้ป่านะครับ รสเปรี้ยวนะครับ สิมีอุดมด้วยวิตามินซีนะครับ แคลเซียมนะครับ แล้วก็ซ่อยหลอดเลือดให้แข็งแรงนะครับ มีส่วนช่วยสร้างคอลลาเจนนะครับ เนื้อเยื่อเอ็นนะครับ และกระดูกอ่อนนะครับ เพิ่นสิมีสารกระตุ้นอนุมูลอิสระนะครับ สิมีกรดอินทรีย์นะครับ หลายชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมเรื่องความงามนะครับนำเพิ่นไปสกัดนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดให้ผิวพรรณนะครับ ดูเปล่งปลั่งนะครับ สวยงามนะครับ ดูอ่อนกว่าวัยนะครับ พี่น้องนะครับ ครับ ลักษณะของต้นมะค้อนะครับ มีรูปร่างกลมคล้ายลำไยนะครับ สีเปลือกเขียวอมน้ำตาลนะครับ เปลือกหนานะครับ ผิวเกลี้ยงนะครับ ข้างในมีเมล็ด 1-2 เมล็ดนะครับ เนื้อในสีเหลืองใสนะครับ ฉ่ำน้ำนะครับ มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ แล้วก็หมากค้อนะครับ สินำผลออกมากนะครับ ในช่วงเดือนมีนาถึงกรกฎาคมนะครับ นิยมมาทำยำบักค้อ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหลเลยพี่น้อง หรือจะคั้นเป็นน้ำนะครับ ให้ใช้เป็นส่วนผสมของน้ำยำนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แทนบักนาวได้พร้อมนะครับ พี่น้องนะครับ แซ่บอีหลีนะครับ อย่าบอกผู้ใดเด้อพี่น้องนะครับ ทั้งแซ่บทั้งมีประโยชน์เด้อพี่น้องนะครับ ก็ฝากสมุนไพรมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ หมากค้อนะครับ หรือหมากตะค้อของเฮานะครับ พี่น้องนะครับ อย่าลืมครับ หามากินเด้อนะครับ สำหรับคนที่ต้องการวิตามินซีนะครับ เพื่อไปบำรุงร่างกายนะครับ หรือว่าบำรุงผิวพรรณนะครับ ให้เปล่งปลั่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ คนล่าไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคนล่าไพ Channel สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ สมหวัง ออกไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย การทำงานทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ ก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่รอดปลอดภัย สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ